สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งมาชมวัวงามๆนะครับจากฟาร์มน้องตาฟาร์มนะครับเนาะแล้วก็เบิ่งการเลี้ยงงัวนะครับว่าสิเป็น ว่าเลี้ยงงัวนี่ต้องเฮ็ดหยังแหน่ครับแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับแล้วก็มาเบิ่งวัวงามๆครับช่วงนี้สิเป็นต้องมีแต่งัวผู้นะครับเนาะเป็นลูกของพ่อบราห์มันยอดนิยมของ บ้านเฮานะครับเนาะพามาเบิ่งมาชมลูกของเพิ่นนำนะครับเนาะว่าผู้ใดอยากได้ พ่อของตัวนี้ครับลูกเพิ่นสิเป็นจั่งใดครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งมาชมครับว่าให้ลูกงามบ่นะครับเนาะสำหรับเกษตรกรอยากจะตัดสินใจหาพ่อพันธุ์นะครับเนาะพามาเบิ่งมาชมลูกของเพิ่นนะครับ ลูกของลูกเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะเชิญมาเบิ่งมาชมพร้อมกันครับพี่น้องครับ อ่ามาเบิ่งตัวแรกครับตัวนี้เป็น ลูกของปีศาจแดงนะครับ พี แซด หนึ่งสามศูนย์ นะครับเป็นของ ที เจ เก้า ฟาร์มนะครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นเก้าหรือเอิ้นนายนะครับเนาะถ้าเอิ้นผิดก็ขออภัยนะครับตัวนี้จะเป็น ลูกของปีศาจแดงครับหรือ Red Devil นะครับตัวนี้ ค่อนข้างจะสวยนะครับเนาะอายุกับประมาณสองปีประมาณ สองสาม เดือนเนี่ยครับตอนผมมาถ่ายเดือนสองเดือนก่อน ปีประมาณ แปดเก้า เดือนนะครับเนาะตัวนี้อยู่ประมาณ สองปีกว่าครับแล้วเบิ่งตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นงัวผู้นะครับเนาะเป็นลูกบ้านๆเฮานะครับตัวนี้เพิ่นก็เลี้ยงไว้แต่ขุนนะครับเนาะส่วนใหญ่เพิ่นจะเป็นแตะงัวถึกครับ อ่ามาเบิ่งคอกต่อไปครับตัวนี้ก็เป็นลูกของ ปีศาจแดงคือกันครับตัวนี้ แต่ว่าทางพุ่นเพิ่นสิหันหน้าไปทางพุ่นนะครับ อ่ามาเบิ่งนะหันหน้ามาเบิ่งครับหน้าก็ค่อนข้างงามครับ แล้วมาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้ก็ลูกของปีศาจแดงคือกันครับอายุประมาณ ปีกว่าๆนะครับปีสี่เดือนห้าเดือนนะครับเนาะ นี่มาเบิ่งตัวนี้ครับสองตัวนี้เพิ่งเอาเข้ามาใหม่ครับ ซื้อเข้ามาราคา หกหมื่น บาทครับสองตัวนี้ ค่อนข้างแดงงามนะครับเนาะเพิ่นค่อนข้างหาวัวงามวัวดีนะครับเนาะนี่มาเบิ่งสามารถเป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับสำหรับคนที่อยากเอาไปคุ้มฝูงหรือว่าเป็นพ่อพันธุ์นะครับ อ่ะ เพิ่งซื้อเข้ามาตัวนี้ครับราคา หกหมื่น บาทนะครับเฉลี่ยกับตัวละ สามหมื่น ครับสดๆร้อนๆเลยครับเพิ่งเอาเข้ามาเมื่อนี้แหละครับสำหรับงัวตัวนี้นะครับเนาะเบิ่งลักษณะงัวเพิ่นครับอู้แดงงามครับ ตัวนี้จะเป็นเพิ่นจะเลี้ยงแต่งัวผู้นะครับเนาะเพิ่นก็ เพิ่นบอกว่าเวลาขายมันจังพร้อมกันครับนี่มาเบิ่งตัวนี้ก็ ลูกของปีศาจแดงครับเบิ่งหน้ามันสิการดำๆนิดนึงนะครับเบิ่งหน้าแล้วก็ลักษณะของ ใบหน้านะครับใบหน้าจะใหญ่นะครับคือพอเลยครับตัวนี้นี่ลูกปีศาจแดง บามันนะครับเนาะผสมกับลูกบ้านๆเฮานี่ครับอ่ะตัวนี้เบิ่งลักษณะ ตัวนี้เคยเป็น วัวผมมาก่อนนะครับเนาะแล้วก็มาอยู่กับเพิ่นครับขายเพิ่นในราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับนะมาเบิ่งนี่ก็เป็นลูกของพ่อปีศาจแดงคือเก่าครับ พี แซด หนึ่งสามศูนย์ นะครับเนาะค่อนข้างสวยครับตัวนี้นี่ลักษณะการยืน อยากได้ของเพิ่นอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ปล่อยนะครับเนาะตัวนี้เบิ่งลักษณะการยืนตัวนี้ก็คือกันครับนี่ลูกของปีศาจแดง Red Devil คือกันครับ ทางคอกเพิ่นเพิ่นมีแต่งัวลูกของปีศาจแดงนะครับเนาะมาเบิ่งนี่ครับ เนี่ยตัวนี้หน้าค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้แล้วก็การยืนลักษณะการยืนได้เลยนะครับตัวนี้ อายุก็ ประมาณเกือบปีหนึ่งนะครับเนาะตอนผมมาถ่ายคลิปก่อนๆนะครับถ้ามีคนได้เข้าไปเบิ่งนะครับเนาะน้องตาฟาร์มก็ตัวบ่ทันใหญ่ปานนี้นะครับเนาะ ผ่านประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับถือว่าเพิ่นเลี้ยงค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับเนาะ นี่เบิ่ง ข้อความเป็นอยู่ของมันนะครับเพิ่นก็เลี้ยงแบบ ให้หญ้ามันกินนะครับเบิ่งหญ้าเบิ่งหยังเพิ่นว่าหญ้านี่สิให้เช้านะครับเนาะ ให้เช้าแล้วก็บ่ค่อยเน้นหญ้าปานใดนะครับเพราะว่างัวเพิ่นเป็นงัวขุนนะครับเนาะส่วนใหญ่เพิ่นจะเน้นอาหารนะครับอาหารสำเร็จรูปสอบหนึ่งประมาณสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ อันนี้งัวงัวน้อยนะครับเนาะ งัวน้อยเป็นลูกของบ้านๆเฮานะครับแต่ว่า งัวผู้ที่อยู่ข้างในเป็นลูกของส่วนใหญ่จะเป็นลูกของปีศาจแดงนะครับ พี แซด หนึ่งสามศูนย์ นะครับเนาะอยู่ที่ ที เจ Farm นะครับนี่ตัวนี้ ตัวนี้ค่อนข้างงามนะครับเนาะสามารถเอาไปคุ้มฝูงได้นะครับแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นบ่ทันปล่อยนะครับก็แค่เข้ามาพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมวัวงามของเพิ่นซื่อๆนะครับเนาะ นี่การเลี้ยงดูการเบิ่งคอกนะครับสำหรับคนอยากจะ มีวัวขุนนะครับเนาะอยากจะเลี้ยงวัวนะครับช่วงนี้กระแสวัวค่อนข้างมาแรงนะครับแล้วก็ ค่อนข้างไปวัวก็สิแพงนำนะครับคือทั้งสองตัวนี้ก็ตัวละ สามหมื่น บาทนะครับเฉลี่ยเพิ่นซื้อมาคู่หนึ่ง สดๆร้อนๆ หกหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้ซื้อไปจากผมนะครับเนาะ ซื้อไป ตัวสองตัวเมื่อกี้นี่ซื้อไป ห้าหมื่น ครับตัวนี้เป็นวัวของลูกคอกเพิ่นเองนะครับเพิ่นก็ เออเพิ่นซื้อมานะครับขออภัยครับเพิ่นซื้อมาแต่ว่าก็ซื้อมาตั้งน้อยๆพุ่นละแต่มันยานมใหม่ๆพุ่นครับ นี่ลักษณะการงัวของเพิ่นนะครับก็อยู่ประมาณนี้ครับ อ่ะสำหรับผู้ใดอยากจะเลี้ยงงัวนะครับเนาะก็เบิ่งว่ามีคอกงัวคอกหยังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น เอาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้ส่ำนี้ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับเนาะแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับสำหรับเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ครับสำหรับคนมีเงินแหน่จักหน่อยนะครับอยากจะเลี้ยงวัวช่วงนี้ก็ ค่อนข้างถือว่าตอบรับดีนะครับเนาะว่าจะเป็นการตลาดหรือว่าด้านการขายนะครับค่อนข้างจะถือว่าโอเคนะครับเนาะราคาก็ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็การเลี้ยงดูก็ถือว่าบ่ค่อยยากปานใดนะครับกำไรก็ มีอย่างต่ำก็ตัวละหมื่นสองหมื่นนะครับเนาะผมก็เคยเลี้ยงมาแล้วสำหรับการเลี้ยงวัวนะครับถือว่าบ่ลุบนะครับสำหรับคนมือใหม่อยากจะหัดเลี้ยงวัวนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณหลายๆครับ